เมื่อวานนี้มีคนไปจับสังเกตนายกอนุทินไงตอนที่เข้าไปประชุมสภาคือตอนเข้าไปหน้าตาแบบยิ้มแย้มอะค่ะยิ้มนี่คือแบบอย่างนี้เลยแต่
ค่ะ เออ อารมณ์ดี
อารมณ์ดีแต่พอเดินเข้าไปปุ๊บอย่างที่เห็นค่ะคุณผู้ชมรับสายจากใครก็ไม่รู้ล่ะค่ะ
สายปริศนาจากใคร
สายปริศนาจากใครก็ไม่รู้แล้วก็อากัปกิริยาที่นักข่าวได้สังเกตอะสีหน้าท่าทางดูแบบซีเรียสดูเคร่งเครียดค่ะหลังจากรับสายโทรศัพท์จากใครก็ไม่รู้ล่ะค่ะสักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณสักสี่สิบนาทีได้นะในการประชุมอ่ะก็เดินจากห้องประชุมไปเลยจังหวะที่เดินออกจากห้องประชุมมาค่ะคุณผู้ชมคะก็มีการทักทายเหล่าบรรดานักการเมืองทั้งหลายนะคะแล้วก็ออกไปเจอทัพสื่อมวลชนที่รออยู่ด้านนอกสภาปรากฏว่าสื่อเนี่ยเขาก็ถามนะคะแล้วก็สังเกตอากัปกิริยาว่าเอ๊ะท่านทำไมถึงแบบรีบออกมาจังเลยอะแล้วสีหน้าท่าทางดูเหมือนเคร่งเครียดมากกว่าตอนเดินเข้าไปประชุมด้วยซ้ำก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะหรือว่าโผครม.เนี่ยมีปัญหาหรือไม่อย่างไร คือกระแสข่าวมันออกมาแบบนี้อะค่ะคุณผู้ชมคะก็เลยทำให้มีการย้อนกลับไปดูซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าสีหน้าของนายกอนุทินชาญวีรกูลเมื่อวานนี้ตอนที่อยู่ในห้องประชุมสภาแล้วก็มีการรับโทรศัพท์หลายต่อหลายครั้งเออมันเคร่งเครียดมากขึ้นกว่าเดิมจริงหรือไม่จริงอย่างไร ซึ่งแน่นอนค่ะว่าพอได้เห็นลักษณะท่าทางอากัปกิริยาแบบนี้ก็เลยมีความเชื่อว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นไปได้ค่ะว่ามันมีโผครม.มีปัญหาเพราะว่ามีรายงานออกมาว่าชื่อของรัฐมนตรีหนึ่งคนถูกตีกลับมาเนื่องจากไม่ผ่านคุณสมบัติตามความเห็นชอบของกฤษฎีกาซึ่งก็ขัดแย้งกับทางปปชนั่นเองค่ะแต่ทีนี้ไม่รู้จะมาสยบข่าวหรือเปล่านะคุณเจี๊ยบคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีคนแอบไปเห็นภาพของคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีไปโซยส้มตำอยู่ค่ะ
ค่ะ อืม เออ
ไปจกข้าวเหนียวอยู่ค่ะอยู่ที่ร้านอาหารริมทางไปร้านอาหารอีสานนะคะในลักษณะแบบชิลๆสบายๆแบบนี้ล่าสุดวันนี้ค่ะสื่อจากหลายสำนักก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะและก็มีกระแสข่าวออกมาว่าเฮ้ยไม่เป็นความจริงนะเกี่ยวกับเรื่องของการทูลเกล้ารายชื่อคณะรัฐมนตรีที่บอกว่ามีปัญหาเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะคะและก็ยังอยู่ในขั้นตอนอยู่เลยค่ะในขณะที่วันนี้นายกอนุทินเองค่ะก็ได้เดินทางไปเป็นประธานในการประชุมหารือเพื่อการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจระหว่างคณะรัฐบาลแล้วก็คณะกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะซึ่งครั้งนี้ก็พาว่าที่รัฐมนตรีหลายท่านไปร่วมประชุมด้วยนะคะก็จะมีทางด้านของนายเอกนิตินิติทัศน์ประภาสก็เป็นว่าที่รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีนางสุภจีสุธรรมพันธ์เป็นว่าที่รัฐมนตรีพาณิชย์นายอรรถพงษ์ฤกษ์พิบูลว่าที่รัฐมนตรีพลังงานนายวรภัคธัญญาวงศ์ว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็มีนายพจน์อร่ามวัฒนานนท์ซึ่งท่านเป็นประธานหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะรวมถึงมีกรรมการหอการค้าไทยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมคือนายกอนุทินบอกว่า คือในการประชุมครั้งนี้แต่ละคนล้วนแต่คุ้นเคยกัน ก็เลยนำว่าที่รัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจมาพบปะเพื่อที่จะตั้งใจในการรับฟังรายละเอียดแล้วก็หารือร่วมกันค่ะ มารับข้อเสนอแล้วก็คำแนะนำจากหอการค้าไทยด้วย เพราะว่ารัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเน้นเรื่องของการเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้กระชับแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นในระยะเวลาอันสั้นนั่นเองค่ะ